สวัสดีครับเดี๋ยวผมมาทดสอบตัว ชาร์จนะ มือถือนะครับซึ่งบางอันก็เขียนไว้2แอมป์3แอมป์เดี๋ยวมาดูว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับอย่างตัวนี้นะครับเขียนไว้3แอมป์นะครับ5โวลต์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของหัวเว่ยนะ เขาเขียนไว้5แอมป์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจตรงนี้4.5 โวลต์2แอมป์เนาะที่5โวลต์คือ2แอมป์ นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น ยี่ห้อทั่วไปก็จะเขียนไว้ที่ 2.4 แอมป์นะครับเดี๋ยวมาลองดูตัวนี้ก่อนก็ได้ 2.4 แอมป์ก็ผมใช้เป็น electronic load เราเสียบลองดูนะครับ ตอนนี้เราตั้งไว้ที่ 2.3 แอมป์นะครับว่ามันจะจ่ายได้หรือเปล่านะเราดูตรงนี้ก็ได้ครับระดับแรงดันถ้ามันจ่ายได้มันก็จะอยู่ที่ช่วงประมาณ 4-5 โวลต์นะครับลองดูเราสตาร์ท อันนี้คือ 4.75 แสดงจ่ายได้ 2.3 แอมป์แสดงว่าได้เดี๋ยวผมลองปรับขึ้นไป คือสเปคตัวนี้มันคือ 2.4 นะครับเดี๋ยวผมลองปรับไป 2.4 ที่มันจ่ายได้ไหมนะครับเราสตาร์ท ก็ยังจ่ายได้นะครับทีนี้ผมลองเพิ่มเป็น 2.5 สิได้ไหม ก็ยังพอได้อยู่นะครับเพิ่มเป็น2. ผมเป็น 2.7 เลยที่ได้ไหมครับ ก็ยังพอได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมลองเป็น2.9ไม่ได้แล้วเห็นไหมครับแรงดันไม่ถึง5โวลต์แล้วไม่ได้แล้วนะครับ ก็อาจจะจ่ายได้ประมาณตามที่เขาเขียนไว้คือ 2.4 ได้แน่ๆนะครับแต่ว่า 2.9 ไม่ได้นะครับ เนาะอาจจะประมาณ limit ที่ประมาณสักโดนย้อนไป 2.8 เดี๋ยวนี้ 2.8 เหลือแค่3โวลต์แล้วก็ถือว่าไม่ได้แล้วกันนะครับ เนาะ โอเคนี้ตัวอื่นนะครับตัวนี้มัน บอกว่า 2.4 โอเคนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับนี่มาดูตัวนี้เล็กกว่าเพื่อนนะครับบอกว่า3แอมป์ เนาะ3แอมป์นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ3แอมป์ ดูซิว่ามันได้ไหม3แอมป์นะครับตอนนี้ผมตั้ง 2.8 ก่อน ได้ 4.6 ก็ยังถือว่าได้นะครับโอเค ผมตั้งไป3แอมป์เลย นะครับ4.6 ก็ถือว่าได้นะครับยังพอได้อยู่นะอยู่ในช่วงที่ น่าจะชาร์จแบตเตอรี่ได้อยู่นะครับผมเพิ่มไปสัก 3.2 แอมป์ที่ได้ไหม ก็ลดลงมาเหลือ 4.5 ก็ยังพอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มเป็นสัก 3.5 เลยได้ไหม เหลือลดลงมาเหลือ 4.5 แต่ก็ยังพอได้อยู่นะครับผมเพิ่มไป 3.7 แอมป์เหลือ 4.4 เพิ่มไปสัก 4 แอมป์แล้วนะเหลือ 4.3 นะครับก็ลดลงตามก็ถือว่าโอเคครับ เพราะว่าบอกเขียนไว้ 3 แอมป์นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ทีนี้ต่อมาก็คือตัวหัวเว่ยตัวนี้นะครับ อันนี้คือผมใช้ในโทรศัพท์ผมอยู่แล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวข้างในมันมีตัวระบบ protection หรือเปล่า ถ้าใช้กระแสเกินนะครับไม่เป็นไร เราก็จะเริ่มจากให้มันเป็นสัก standard ก่อนก็คือเมื่อกี้เรา2จุดเท่าไหร่ 2.8 นะ เมื่อกี้ต่ำสุดที่มันนั่นได้ 2.8 นะครับเราเปิดปุ๊บไม่ได้ละ 2.8 ไม่ได้นะครับจะต่ำกว่านี้ 2.7 ไม่ได้ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีระบบ protection หรือเปล่า 2.6 แอมป์ไม่ได้นะครับ แต่เมื่อกี้มันเขียนไว้ 2 แอมป์เนาะ 2 แอมป์เราใส่ 2.3 ก่อนแล้วกัน 2.3 ก็ไม่ได้นะครับ 2 แอมป์เอ๊ะทำไมมันไม่ได้วะนะครับ ผม 1.9 ก็ไม่ได้ เป็นอะไรวะมันไม่ได้มีระบบ protection นะครับ เนี่ย 1.9 ได้ละนะครับน้ำเมื่อกี้มันอาจจะไม่แน่นนะครับ ผมเพิ่มเป็นสัก 2.2 ได้ไหม2.2 ก็ stable ที่ 4.94 นะครับ 2.4 2.4 ไม่ได้ละนะครับ ก็น่าจะประมาณ 2.2 2.3 นิดๆนะครับ นะ โอเคครับ